สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า ไปธุระอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ดู เนี่ยพยากรณ์อากาศบอกฝนตก 3-4 วันติดกันโอ้เมื่อวาน วันแรก ที่ยายไปตลาดนัดดีนะที่ไม่ตกหลังจากนั้นมาตก แบบโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยเพื่อนๆ แต่วันนี้ก็น่าจะ บ่ายๆก็น่าจะตกอีกนะไปธุระอีกแล้วช่วงนี้ไปธุระบ่อยมากเลยยาย <laughs> นี่ เดี๋ยววันเสาร์นี้ ไปค้างคืนคืนหนึ่ง วันเกิดหลานชายวันเสาร์หลานชาย หลานเขยของแฟนยาย เขาอยู่ไกลนะเพื่อนๆก็ไปนอนค้างอยู่โน่นคืนหนึ่ง นี่ ยังไม่ได้ไปดูผักเลยยายต้องหาไม้หาอะไรไปค้ำพวกต้นพริกแล้วแหละ ต้นพริกต้นกระหล่ำดาวเพราะว่า ถ้าอย่างนี้ตกมาก ดินมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันแฉะแล้วมันก็จะล้มมันหนักมันก็จะล้มเนาะยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเมื่อคืนแบบว่าตกหนักมากเลย นี่ยายเพิ่งออกมา8 โมงกว่านี่ รีบไปรีบกลับ ไปทำไม มีปัญหาอีกแล้วมีตั้งนานแล้วแหละปัญหาเนี่ยไอ้รถไถนะ รถไถเล็กที่ยายซื้อมานะเพื่อนๆมัน แบบ เวลาเราจอดอย่างเงี้ยเราใส่เกียร์ว่างอะ ไม่ได้ เหมือนว่าเราจอดเราไม่ทำงานเงี้ยเราจอดแล้วเราจะเข็นมาเก็บอะไรอย่างเงี้ย เข็นมาเปล่าๆไม่เก็บเงี้ย มันไม่มาน่ะ มันต้องสตาร์ทเครื่องมันถึงเดินได้อะไรอย่างงี้นะ ก็เลยต้องเอาไปส่ง ร้านน่ะ หนักก็หนักด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเอาตอนเอาขึ้นรถให้ดู แต่ว่าใช้รถเข็น เอาขึ้นรถ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ มันเริ่ม เข้าหน้าหนาวแล้วแหละเพื่อนๆ ถ้าร้อนอย่างมากก็ได้อีกเดือนนึงน่ะ เนี่ยแหละพอถึงหน้าหนาวก็จะแบบว่ามันจะชื้นมันจะชื้นแบบนี้แหละ ตอนที่ยายถ่ายสวนผักให้ดูนะกลับมาจากประเทศไทยใหม่ๆ4 เดือนมีแต่คนถามว่า ใครรดน้ำผักให้เวลาไม่อยู่อะไรเงี้ย ไม่ต้องรดเลยเนี่ยนะอากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะชื้น เขาเรียกว่าอะไรนะหมอกเยอะ หมอกเยอะแล้วก็ถ้ามีหิมะก็ มันก็ชื้นใช่ไหมหิมะละลายมันก็เป็นน้ำเนี่ยไม่ต้องรดน้ำเลยหน้าหนาวนะ แต่มันต่างกันเรียวๆเลยนะเพื่อนๆดูสิ2-3 ปีนี้แบบว่ามันแรงเกิน แรงก็แรงเกิน นี่ยังไม่มีหมอกเท่าไหร่นะถ้ามันมีหมอกมองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ นี่นะคะถึงแล้วสตาบิโลสตาบิโล สตาบิโล ถึงแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปอีกนะคะเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางพรุ่งนี้ก็ไปหาหมอ หมอเขาเรียกหมออะไรนะหมอประจำบ้าน ไปหาหมอประจำบ้านตรวจเช็คสุขภาพตามปกติพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ วันอังคาร แล้วก็ วันศุกร์ ก็ไปอีกไปหาซื้อ ดอกไม้ไปฝากเขาวันเสาร์เพราะว่าซื้อตอนนี้ไม่ได้กลัวมัน <laughs> ไปหาซื้อของฝากอะนะ มีแต่เดินทางเดินทางเดินทาง นี่นะคะถึงแล้ว เดี๋ยว
Dort können wir auffangen.
นี่นะคะทีนี้ก็เอาลงไปแล้วเพื่อนๆเขาเอาไปแล้ว เนาะ ถ้าให้เขา <coughs> ทั้งที่ของเขาไม่ดีถ้าให้เขาไปเอาก็ต้องเสียอีกต้องเสียค่าเขาไปเอาเนาะเพื่อนๆ เห็นไหมตอนที่ยายเล่าให้ฟังตอนที่ว่าจะไปซื้อตู้เย็นเนี่ย ซื้อตู้แช่แข็งนะ ถ้าให้เขาไปส่งก็30 ยูโรหรือเท่าไหร่30-40 พันกว่าบาท ค่าเขาไปส่งอะนะ ไปส่งก็ไม่ใช่ว่าไปส่งไปลงให้ในบ้านในห้องใต้ดินเอาไปส่งคือคำว่าไปส่งของเขาแค่เอา ไปลงให้แค่หน้าประตูบ้านแค่นั้นแหละเพื่อนๆเขาคนไปส่งนะ เนาะนี่เดี๋ยวรอแฟนยายอยู่เดี๋ยวก็ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหาดูตู้แช่แข็ง อันนี้มันอยู่ข้างหลัง เนาะ ก็ถ้ามีรถนี้ก็ สะดวกไปอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปอีกเนาะ ถ้าไม่มีก็ต้องให้เขาตอนเขาไปส่งก็คิดค่าตังค์แล้วนะคิดเงินแล้วนะตอนเราซื้อเขาไปส่งมันเสียอีกแทนที่เขาจะไปเอาไม่ใช่เราต้อง ให้เขาไปเอาแต่ว่าต้องเสียตังค์ ทั้งที่ของเขาเสียเนาะเพื่อนๆ แวะไปซื้อของเพื่อน แวะไปซื้อของนิดนึง เพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะมาอีกแหละแต่ว่าพอดีเห็นอากาศมันดีไงอากาศมันแบบ ฝนไม่ตกเพราะพยากรณ์อากาศบอกตก 3-4 วันเนาะ พอดีเห็นอากาศมันดีก็เลยถือโอกาสว่าแวะไปซื้อของหน่อย พรุ่งนี้ถ้ามันเผื่อพรุ่งนี้มันตกเนาะ น่าจะบ่ายๆก็จะตกอีกเดี๋ยวรอลุ้นกัน ถ้าไม่ตกยายจะไปเก็บลูกพรุน ถนอมอาหารไว้ ไม่มีถุงใส่แวะไปซื้อถุงนั่นแหละเนี่ย ไปซื้อถุงพลาสติก นี่ ถ้ามันไม่มีแดดมันก็ สวยเนาะภาพสวย โอ้ยผ่านทางเมื่อกี้ยายเคยขี่จักรยานมาแถวนี้นะ ขี่มากับเพื่อนเพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกัน ไม่ซื้ออะไรเยอะหรอกก็ที่ขาดก็คือถุง แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่จำเป็นต้องซื้อ น้ำมัน น้ำส้มสายชูจดมาแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ ว่ามาซื้อแค่นิดเดียวเองดู ว่ามาซื้อแค่นิดเดียวเอง <laughs> ได้ตังเยอะ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> มาถึงบ้านแล้วของกองเอเรเคค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวขอทำกับข้าวก่อนเพื่อนๆ เนาะมันจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูเดี๋ยวทำกับข้าวรีวิวให้ดู ว่าได้อะไรมามั่ง นี่กับข้าววันนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปลงช่องใหญ่ เนี่ยจะกินกับอันนี้ เดี๋ยวต้มมันฝรั่งบด เดี๋ยวไอ้นั่นไปดูช่องใหญ่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ เมนูทำยังไงเนาะ ไก่งวงไก่งวงไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ